วันนี้นะคะแพรจะพาทุกคนไปกินร้านซีฟู้ดเจ้าเด็ดราคาย่อมเยาย่านบรรทัดทองค่ะ ร้านนี้นะคะ มีเมนูปลาทูทอดซอสน้ำปลากรอบๆกินได้ทั้งตัวกับเมนูกุ้งทอดเกลือหัวมันเยิ้มแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งกุ้งทอดเกลือตัวใหญ่ 2 ตัวแค่ 590 ส่วนพวกเมนูซีฟู้ดไม่ว่าจะเป็นหอยเชลล์กุ้งหมึกปลานะคะ ก็คือมีครบแล้ววัตถุดิบของร้านนี้นะคะเขารับมาจากเรือประมงชาวบ้านค่ะทุกคนได้อุดหนุนคน local ด้วย ซึ่งร้านนี้นะคะตั้งอยู่ตรงข้ามกับซอยจุฬา8ใกล้ๆกับสเตเดียมวันร้านมีชื่อว่าวาลีทารา อันนี้ก็คือหน้าร้านค่ะทุกคน อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เลย อันนี้จะเป็นหน้าตาของเมนูที่ร้านนะคะ มีรูปภาพชื่อราคาบอกไว้ชัดเจนค่ะ ราคายังไม่รวม VAT 7%นะคะ ซึ่งเมนูแรกแพรจัดเป็นปลาทูทอดบ้านเรา เสิร์ฟมาคู่กับยำมะม่วง ซึ่งที่ร้านนะคะเขาจะเอาปลาทูสดมาทอดจนกรอบกินได้ทั้งตัวแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ราดด้วยซอสน้ำปลา รสชาติเขานะคะ จะมีความกรอบออกเค็มๆหวานๆแล้วสามารถกินได้ทั้งตัวเลยค่ะ ตั้งแต่หัวจรดหางเลยนะคะ ใครชอบกินปลาทูแพรแนะนำจานนี้เลยค่ะ เมนูต่อมานะคะ แพรจัดเป็นเนื้อปูก้อนอบวุ้นเส้นค่ะหม้อละ 490 ใส่กรรเชียงปูมาครึ่งหม้อ แล้ววุ้นเส้นของร้านนี้นะคะเขาจะเป็นแบบออกใสๆสีไม่เข้มมาก เพราะที่ร้านนะคะเขาไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำค่ะทุกคน แต่รสชาติซอสนะคะ คือกลมกล่อมไม่จืดไม่จาง ถ้าใครชอบกินอบวุ้นเส้นแบบเหนียวนุ่มนะคะ แนะนำเลยค่ะ ซึ่งแพรสั่งแบบปูก้อนเพราะว่าแพรขี้เกียจแกะปูกินค่ะสะดวกดี เมนูต่อมานะคะ จัดกุ้งแม่น้ำทอดเกลือค่ะ อันนี้เป็นเมนูโปรดของแพรเลยไปร้านไหนก็ต้องสั่งนะคะ อยู่ที่ 2 ตัว 590 ได้มาพร้อมกับกล้ามกุ้งแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งน้ำหนักกุ้งนะคะ อยู่ที่ประมาณตัวละ 2 ขีดเป็นไซส์5ตัวโลค่ะทุกคน ขนาดกุ้งคือตัวไม่เล็กนะคะ แล้วหัวเขามีความมันเยิ้ม เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันค่ะ ตอนที่แกะออกมานะคะ มันจะเยิ้มทะลักออกมาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้คือมันกุ้งแบบของแท้ เสร็จแล้วนะคะ แพรก็จะตักน้ำมันทอดกุ้งราดบนตัวกุ้งกับข้าวสวย ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดเขานะคะ รสชาติออกเผ็ดเปรี้ยวหวานครบรส เนื้อกุ้งคือสดเด้งดีค่ะ ไม่ยุ่ยไม่เละนะคะ พอกินกุ้งเสร็จนะคะ เราก็จัดเป็นก้ามกุ้งแล้วก็มันกุ้งกันบ้างค่ะ มันกุ้งนัวๆหอมๆราดข้าวคือฟินสุดๆ แต่ว่าถ้าใครชอบกินกุ้งทะเลนะคะ เขาจะมีเมนูกุ้งวารีทาราด้วยนะคะ รสชาติออกเค็มๆหวานๆเปลือกบางค่ะ จานต่อมานะคะ เป็นหมึกผัดน้ำดำจานละ199 ให้หมึกมาหลายตัวนะคะ ที่ร้านเขาจะใช้เป็นหมึกกระตอย แล้วก็เป็นหมึกสดจากตัวหมึกเลยค่ะ เอามาผัดกับพวกเครื่องปรุงนะคะ ซึ่งหมึกผัดน้ำดำของร้านนี้นะคะ เขาจะไม่ได้มีกลิ่นสมุนไพรอย่างเช่นใบมะกรูดหรือตะไคร้ค่ะ เขาจะมีกลิ่นหอมจากรากผักชี รสชาตินะคะ จะมีความออกกลมกล่อมนัวๆเค็มๆหวานๆ ตัวนี้กินกับข้าวคือเหมาะมาก ตอนผัดเสร็จนะคะ หน้าตาน่ากินสุดๆเลยค่ะทุกคน เมนูต่อมานะคะ แพรจัดเป็นหมึกผัดไข่เค็มค่ะ จานนี้ 290 ซึ่งเขานะคะจะใช้เป็นปลาหมึกกล้วยเอามาผัดกับตัวไข่แดงเค็ม แล้วที่ร้านนี้นะคะ ใช้เป็นไข่แดงเค็มเพียวๆแบบนี้เลยค่ะ ปลาหมึกกล้วยเขาจะมีการสะดุ้งลวกน้ำมาก่อนผัดนะคะ ตัวผัดไข่เค็มเขาอาจจะไม่แบบน้ำเยิ้มๆแฉะๆ จะเป็นไข่เค็มแบบข้นๆเคลือบอยู่ที่ชิ้นหมึกทั่วทั้งชิ้นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตา 2 เมนูหมึกที่แพรสั่งมานะคะ แล้วหมึกเขานะคะ เนื้อหวานมีความสดความเด้งไม่เนื้อเหนียวๆค่ะทุกคนกินคู่กับข้าวสวยนุ่มๆนะคะ ฟินมากอย่างหมึกผัดไข่เค็มนะคะ มีความหอมความมันของไข่เค็ม ส่วนหมึกควันน้ำดำนะคะ จะมีกลิ่นหอมของรากผักชีอ่อนๆแล้วก็พวกเครื่องปรุงต่างๆ นัวสุดๆ ใครชอบหมึกต้องลองค่ะ เมนูต่อมานะคะ เป็นแกงส้มเนื้อปลาทะเลหม้อละ 290 ซึ่งวันนี้แพรมานะคะ เนื้อปลาทะเลเขามีเป็นปลากระพงค่ะ แต่บางวันอาจจะได้เป็นเนื้อปลาอื่นนะคะ เนื้อปลาชิ้นใหญ่ น้ำแกงส้มนะคะ เป็นแกงส้มภาคกลางผสมกับน้ำแกงส้มภาคใต้ รสชาติเผ็ดนัวไม่เค็มมากออกแซ่บค่ะ แล้ววันนี้นะคะแพรจัดเมนูปลาเต่าเต้ยหม้อไฟมาด้วยค่ะ ชุดละ 890 น้ำหนักปลานะคะ ประมาณ 6-7 ขีด เนื้อปลาสดหวานแล่มาให้พร้อมลวกแบบนี้เลยค่ะทุกคน ส่วนตัวแพรชอบน้ำจิ้มเขานะคะ รสชาติเผ็ดแซ่บดี ลองไปกินกันดูนะคะ